สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ ปักร้อยบนนะคะเทียบชนสี่สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เราไปดูนะคะแอดเลือกมาเป็นนะคะปักร้อยบนนะคะแบบ เจ็ดตัวนะคะสถิติระยะยาวทั้งหมดเลยนะคะสถิติเนี่ยเจ็ดสิบงวดขึ้นนะคะ สูตรที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นสูตรนะคะที่เดินยาวกว่าเพื่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งเดินมาแล้วนะคะแปดสิบงวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะเก้าศูนย์ห้าเด่นห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะออกเก้าศูนย์ห้านะคะเข้ามานะที่เก้า งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ผลรางวัลออกมาที่สามเก้าสองนะคะเข้ามาที่สาม สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน หลักหมื่นสองครั้งร้อยบน สิบบนสิบ ล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกข้างที่เก้า ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสาม เท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสอง เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะคะเราจะได้ร้อยบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองสถิตินะคะเจ็ดสิบสามงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ดเด่นเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสี่ห้านะคะออกแปดศูนย์เจ็ดนะคะเข้ามานะคะที่แปด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่ผลรางวัลออกมาที่สามเก้าสองนะคะเข้ามาที่สาม สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนสามครั้ง หลักพันร้อยบน หน่วยบน หน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกสาม เท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหก เท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งนะคะเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด เจ็ดบวกสองนะคะ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามตรงนี้บวกหนึ่งถูกแล้วนะคะตรงนี้ ห้าหกเจ็ดนะคะแล้วก็เก้าศูนย์สอง สามนะคะถูกแล้วนะคะห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สองสาม เดี๋ยวเราไปดูนะคะสูตรที่สามนะคะสถิตินะคะเจ็ดสิบสองงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ด เด่นเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่นะคะออกสี่หนึ่งเจ็ดเข้ามานะคะที่สี่ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้านะคะ ออกที่สามเก้าสองนะคะเข้ามาที่สาม สูตรเราจะใช้หลักหมื่นร้อยบนสิบบนหน่วยบนสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งและบวกข้างที่แปดศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปด ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเราจะได้นะร้อยบนในสูตรที่สามนะคะสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เราไปดูนะคะสูตรที่สี่นะคะเจ็ดสิบสองงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะ สี่หนึ่งเจ็ดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสามออกสี่หนึ่งเจ็ดนะคะเข้ามาที่สี่ งวดที่ผ่านมาหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามห้านะคะออกสามเก้าสองเข้ามาที่สาม สูตรเราจะใช้หลักแสน หลักพันสองครั้งร้อยบนสามครั้ง หน่วยบนสองครั้งสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกเก้าเท่ากับสามสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสาม เท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง เราจะได้ร้อยบนนะคะในสูตรที่สี่นะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์สอง ครบแล้วนะคะสี่สูตรนะคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์สอง สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สองสาม หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดถูกต้องนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างไกด์ไลน์งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะปากกาสีไปไหน งวดที่ผ่านมาเนี่ยชนกันนะคะสามตัวนะคะ เจ็ดแปดสามนะคะออกมาที่สามเก้าสองนะคะเข้ามานะคะที่สาม ในงวดนี้เนี่ยตัวชนเรามาดูนะคะ ตัวแรกนะคะ หนึ่งมีสองสูตรสอง สองมีสามสูตรนะคะสาม ก็มีสามสูตรนะคะ ห้า หก ท้องร้องเจ็ดมีสามสูตร แปด เก้าศูนย์ ในงวดนี้เนี่ยเราได้ตัวชนนะคะถ้าชนสี่สูตรเนี่ยชนที่ ห้ากับหกนะคะ เพื่อนๆชอบไหมนะคะระหว่างห้ากับหกนะคะ แต่ถ้าตัวรองเนี่ยจะมีนะคะสอง สาม เจ็ด ศูนย์ก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะ เลขดับสูตรเก่าของเรานะคะ ห้าเนี่ยติดดับนะคะแต่ว่าดับชนเด่นยังให้เลือกเด่นอยู่นะคะหกไม่ติดดับนะ สองตัวรองนะคะติดดับนะคะศูนย์ติดดับนะคะฉะนั้นสามกับเจ็ดนะคะที่ไม่ติดดับนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆชอบตัวรองนะคะ ก็คือสามนะคะกับเจ็ดนะคะให้พิจารณานะคะนี่ก็คือตัวรองนะคะ เผื่อเพื่อนๆไม่ชอบนะตัวชนห้าหกนะ ก็รองสามกับเจ็ดนะคะที่ไม่ติดดับนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะชอบตัวไหนนะคะลองเลือกพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัว ของเพื่อนๆเองนะคะสำหรับปักร้อยบนแบบสี่ตัวนะคะเออแบบ เจ็ดตัวนะคะเทียบชนสี่สูตรนะคะสถิติเดินยาวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ